แคลร์เป็นคุณแม่ยังสาวที่มีลูกทั้งสองคน ได้เวลานอนแล้วนะจ๊ะฝันดีจ้า เอาล่ะเอาลูกสีทองของฉันไม่ยอมหลับอ่ะ เป็นอะไรจ้าหนูน้อยไม่อยากนอนในเปลสีเงินเหรอ งั้นเหรอจ้างั้นมานอนในเปลสีทองดีมาก นั่นไงหลับแล้วอ่ะและทั้งสองคนก็มีเปลเป็นของตัวเอง หลายปีผ่านไปสาวน้อยก็โตขึ้นแล้ว เราจะดึงด้ายออกมาเลย โอ้โห ทรงผมแซ่บมาก ใส่ผมสีทองเข้าไปอีกน่ารักจัง และแน่นอนชุดก็ต้องเป็นสีทองอยู่แล้ว เร็วเข้าลองใส่ดูสิโอ้โหพอดีเป๊ะเลย จากนั้นก็ใส่กระโปรงแสนสวย ตกแต่งชุดด้วยเพชรสีเหลือง สวยมากๆเลยจ้ะ กอรี่น่ะชอบธรรมชาติคงจะดีนะถ้าเรามีเรือนกระจกที่สามารถปลูกต้นไม้ได้ อืม อากาศก็ดีดีต้นไม้ happy แน่นอน เธอหิวน้ำมะเดี๋ยวฉันรดน้ำให้นะ แล้วก็เปิดเพลงจะได้อารมณ์ดี <laughs> เปิดเพลงแล้วดอกไม้บานเร็วๆตอนที่กอรี่แตะไปที่ต้นไม้มันก็ออกผลสีทองเฉยเลย ว้าวผลไม้ดีจัง สวัสดีค่ะฉันชื่อสเตลล่าฉันชอบสีเงิน ใส่ลิปสีเงินเลย และทรงผมของเธอก็เลิศสุดๆ เอาล่ะมามัดทรงผม ponytail กันสเตลล่าเองก็จะมีชุดสีเงิน แล้วก็จะมีสร้อยด้วยนะ ใส่ถุงเท้าด้วยล่ะ อ่ะรองเท้ามาแล้ว ระบายให้เป็นสีเงินเลยสเตลล่าเธอดูเหมือนมาจากต่างแดน ได้เวลาที่จะเปิดคอนเสิร์ตของสเตลล่าแล้วและแคลร์เองก็เป็นพิธีกรในงานนี้ ขอต้อนรับเข้าสู่งานคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่ศิลปินหน้าใหม่ของเราขอเสียงปรบมือให้กับสเตลล่าค่ะ ว้าวเจ๋งจัง แมรี่ขอเพลงหน่อย และสเตลล่าก็ร้องเพลง <laughs> ทุกๆคนชอบสุดๆไปเลย ยินดีด้วยนะจ๊ะพี่สาวทุกๆคนชอบเพลงเธอ <laughs> ขอบใจนะเธอจะต้องเป็นนักร้องที่ดังมากแน่เลย เออขึ้นไปทำอะไรข้างบนนะเจ้าเหมียวมานี่มาลงมาเลย ปิ๊งโอ้โห สีสวยจังเบย ปลอกคอของเธอก็ทำมาจากทอง แหมดูไฮโซสุดๆเลย กอรี่น่ะชอบสัตว์มากเลย เธอเป็นอาสาสมัครที่ศูนย์พักพิงสัตว์อะ
Yes.
โอ้ดีจังเลยที่เธอมาเนี่ยมีอะไรช่วยจ๊ะ
Hmm.
วันนี้หนูอยากจะรับหนึ่งตัวค่ะ ทุกตัวดูน่ารักจังเลย แต่ว่าตัวไหนดีนะ โอ้ฉันไม่เคยเห็นเธอมาก่อนเลย น่ารักอ่ะ อยากจะเล่นไหม <laughs> น่ารักจังเลย เธอกับฉันจะต้องสนิทกันแน่เลย คุณคะ หนูขอตัวเนี้ย ดีจังเลย เธอนี่ใจดีมากๆอะ ทีนี้กอรี่ก็มีเพื่อนแล้ว เราจะพันเทปรอบๆเลย ตัดออกแบบเนี้ย ใส่ซีเควนซ์แล้วก็ห่วง ใช้หลอดแล้วก็ไม้เพื่อทำเป็นขาตั้ง มาดูห้วงจักรวาลจากกล้องโทรทัศน์กัน เธอชอบร้องเพลงแล้วก็ชอบเรื่องดาราศาสตร์ด้วยนะ ว้าว ทางช้างเผือกนี่สวยจังเลย แต่ว่า กล้องเนี้ยฉันมองอะไรไม่เห็นเลยฮะ ลูกรักเป็นอะไรจ๊ะก็หนูมองอะไรไม่เห็นเลยค่ะแม่ งั้นเดี๋ยวแม่ไปเอามาให้นะจ๊ะ เซอร์ไพรส์ ว้าว <laughs> กล้องโทรทัศน์นี่นา ขอบคุณนะคะแม่ <laughs> ลองดูนะ ขอดูหน่อยนะ
Whoa.
ว้าว ดาวเนปจูน เอออะไรอะแปลกจังเลย เออมันกำลัง ลงจอด ฉันต้องออกไปดูแล้วล่ะ อาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวก็ได้ อ้องอ้องเจ้าหมาน้อย อยากจะเปลี่ยนเป็นดวงดาวไหม ฮึใส่แว่นตาก่อนเลย ดูเท่ไม่เบา ขนเป็นสีเงิน และหูก็จะมีกลิตเตอร์ ได้เวลาท่องโลกจักรวาลไปกับน้องหมาน้อย เออเจ้าเจ้านั่นไปไหนแล้ว มาถูกหรือเปล่านะเรา วัตถุประหลาดนั่นมันน่าจะตกอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ เอ๊ะไม่เห็นมีอะไรเลย อ้องอ้อง
Hmm. Ah.
ฮะเจ้าหมาติดอยู่ข้างบนอย่างนั้นเหรอ มาเดี๋ยวให้ฉันช่วยนะ ฮึบเอ๊ะมานี่มาเจ้าหมาน้อย อ๋อไม่นะอย่ากลัวเลยนายจะปลอดภัยอยู่กับฉันนะ กลับบ้านกันเธอเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรา อืมอันเนี้ยเจ้าแมวน้อยมาร่างเท้าของเธอกันเลย ต่อห่วงเลยนะ แล้วก็ใส่รองเท้า นี่คือรองเท้าว่ายน้ำกลอรี่และน้องแมวมาที่ทะเล เฮ้ยร้อนจังต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว มาเล่นกัน เจ้าแมวเหมียวอยากจะสร้างบ้านจากเปลือกหอยสวยดีอ่ะ เออนั่นอะไรโอ้เจ้าหมาเจ้าหมาตัวเนี้ยว่ายน้ำได้เก่งมากๆเลย เหมียว แมวเนี่ยไม่ชอบว่ายน้ำหรอกนะเพราะว่าเท้าของเธอเนี่ยเล็กเกินไปเออจริงด้วยฉันซื้อตีนกลับมาให้เธอแหละเจ้าเหมียวลองดูสิ เหมียว ตอนนี้น้องแมวก็ว่ายน้ำได้แล้ว <laughs> แถมยังเป็นเพื่อนกับเจ้าหมาอีกด้วยพักร้อนเนี้ยดีจัง เราจะตัดหลอดพลาสติก
Wow.
จากนั้นก็ต่อด้วยกันเลย มาใส่เลนส์กันนะ เป็นแว่นตาที่สวยดูดี กอรี่เดินมาที่สวน ตอนที่เธอเดินผ่านร้านไอศครีมเธอก็เห็นเด็กๆเข้า ว้าวต่อตัวแบบนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
Yes.
เดี๋ยวฉันให้รางวัลนะ ขอบคุณค่ะ ไอศครีมเย็นเจี๊ยบเลย อ๋อไม่เป็นไรฉันมีแว่นตาที่สามารถทำให้ทุกอย่างละลายได้ ว้าวจริงด้วยตอนนี้ไอติมก็เย็นน้อยลงแล้วฉันทำได้ดีมากเด็กๆ เด็กๆดีใจใหญ่เลยกอรี่ก็เช่นกัน เราจะตัดกระดาษออกมาให้เป็นหน้ากาก แล้วก็ต่อด้วยสายเลยนะ ทีนี้ก็ใส่ลวดกำมะหยี่ ติดดวงดาวให้ดูสวยยิ่งขึ้น
Wow.
เป็นของน่าใช้ที่มีประโยชน์สุดๆทีนี้เธอก็นอนหลับฝันดีแล้ว เฮ้ยออกไปข้างนอกทั้งวันเลยต้องนอนพักผ่อนหน่อยแล้ว ขอนอนห่มผ้าหน่อยนะ แล้วโอ้ยเหนื่อยแล้วแต่นอนไม่หลับเลย หรือว่าฉันไม่ได้เล่นโยคะนะวันเนี้ย งั้นไปเล่นดีกว่า แต่ก็ไม่ได้ผลน่ะ อ๋อหรือว่าห้องเรามันเจิดจรัสเกินไป เอ้ยมืดแล้วสิอ๋อเหนื่อยแล้วเรา แล้วเธอก็เผลอหลับไป เจ้าหมาน้อยอยากจะเปลี่ยนชุดเหรอ มามาทำผ้าคลุมของนายกัน เราจะผูกไว้ตรงเนี้ย เจ๋ง ผ้าคลุมเนี้ยเข้ากับนายเลยห้องห้อง เออสตาร์มาปลุกฉันเหรอ นี่แต่งตัวเองเลยงั้นเหรอ ฝนตกแล้วงั้นเหรอ โอเค ออกไปเดินเล่นก็ได้ สเตลล่าและหมาของเธอออกมาเดินเล่นที่เมืองลาลาทาว มีน้ำขังเต็มไปหมดเลย ระวังนะ <laughs> เจ้าหมาน้อยชอบใหญ่เลย ว้าว ดูสนุกดีนะ <laughs> นี่กลับมาเร็วเข้า มา เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันนะจ๊ะ สเตลล่านะรู้สึกไม่ดี เพราะว่าฝนตก แต่ว่าตอนนี้อารมณ์ดีแล้ว